ครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยน automatic ปั๊มน้ำนะเนี่ยเห็นไหม มันเสียแล้วมันไม่ตัด ต้องปล่อยน้ำทิ้งด้วย เนี่ย เกมยังมีอยู่ต้องปิดน้ำปิดปั๊ม นี่คือปั๊มน้ำนะวันนี้ ตัวนี้เป็นปั๊มเปลือยนะท่านผู้ชมนะปั๊มเปลือยขนาดนิ้วสอง แล้วก็มาดัดแปลงใส่ถัง ถัง pressure แรงดัน แล้วก็ใส่ pressure automatic ตัวนี้ แล้วก็ เราปิดน้ำก่อน พอปิดน้ำเสร็จแล้วก็ ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็ปล่อยลมออก เสียงแรงมากเสียงดังมาก ปล่อยน้ำให้หมดเลยนะ นี่สายไฟนี่เราปิดแล้วนะไม่มีไฟ ไม่มีแล้ว กุญแจเลื่อน นี่ เช็คยังไงใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เช็คอยู่ยัง
แล้ว
เช็คแล้ว
กาวตรงนั้นน่ะเรากาวตรงนั้นน่ะ
ใช่ มันเสียแล้ว ลงเอาเทปพันเกลียวให้หน่อย พันสักนิดหนึ่งพอ
พอดึงปลั๊กออกเอ้าไฟก็ยังมี
ได้ไหม ได้ไหม แค่นี้ครับการเปลี่ยน automatic ยังไม่ทำเลยเออทำแล้วทำแล้ว ทำแล้ว เท่าแก่กำลังไปเปิดในห้องน้ำอยู่ ก็สำเร็จสิ้นงานครับสำหรับการเปลี่ยน automatic ปั๊มน้ำนะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แรงดันดีมาก ขึ้นสูงเลย เนี่ย